สวัสดีพี่เพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่ห้าร้อยเก้าสิบสี่นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสามร้อยบาทนะครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ มีพิเศษสองรายการนะครับวันนี้เป็น <coughs> ราหู กลาแกะนะครับราหูอมจันทร์อันนี้ยาท่านส่วนนะครับ นี่ครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับยาท่านส่วนวัดนาอุดมนะครับ อุบลนะครับ <coughs> กับสาธุใหญ่จันเพ็งนะครับสปปลาวนะครับ วัดผานนมนะครับนี่ครับสองสี่แปดห้านะครับนี่ครับ นี่ครับแกะสวยนะครับแล้วก็มีจานเต็มเลยนะครับ เจ็ดร้อยบาทเหมือนกันนะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่ชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มองค์แรกเลยนะครับ เป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งนะครับมีมวลสารนะครับ นี่มีรอยต่อไว้นะครับ มีรอยต่อนะครับ เป็นภาษาจีนนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ เก่าสวยนะครับ ต่อไปเป็นสมเด็จหมายเลขสองครับตรงนี้ก็สวยนะครับคมชัดลึกนะครับหมายเลขสองนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสามเป็นสมเด็จเก่าเหมือนกันนะครับเนี่ยครับ รายละเอียดคมชัดลึกนะครับดูมวลสารนะครับ มีเม็ดเขียวเม็ดแดงนะครับ หมายเลขสามนะครับเก่านะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นล็อกเก็ตแปะลงสีนะครับ หมายเลขสี่นะครับล็อกเก็ตแปะลงสีนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อโลหะนะครับ นี่ครับเนื้อโลหะเก่านะครับ มีรอยแต่งตะไบด้วยนะครับเนี่ย ปิดตาเนื้อโลหะเก่านะครับ จะย่นย่นนะครับเนี่ยครับ หมายเลขหกครับเป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่านะครับหลังตะแกรงนะครับ หมายเลขหกนะครับ ปิดตาคุกลักนะครับหมายเลขหกนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับอยุธยานะครับ หลังเป็นตะปาตะเพียนเงินปลาตะเพียนทองนะครับแล้วก็มีจีวรนะครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ หมายเลขแปดครับเป็น พระผงเปิดโลกนะครับหลวงปู่ดูนะครับ ด้านหลังมีตานะครับตาวัดนะครับ เป็นยันแล้วก็มีชื่อวัดนะครับเนี่ยหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับ พระผงเปิดโลกนะครับหลวงปู่ดูวัดสแกอยุธยานะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นพระพรหมนะครับเป็นสภาพใช้นะครับ นี่ครับสภาพใช้เลี่ยมเก่านะครับมีแตกมีล้านนะครับเนี่ยครับ พระพรหมหลวงปู่ดูเนื้อผงนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นเหรียญหันข้างพ่อท่านคล้ายนะครับ นี่ครับ เหรียญหันข้างพ่อท่านคล้ายเลี่ยมเก่านะครับปี หนึ่งเจ็ดนะครับ ออกวัดโคกเมรุนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับ พ่อท่านคล้ายปีหนึ่งเจ็ดวัดโคกเมรุนะครับเลี่ยมพร้อมใช้เลยนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจุนครับ เหรียญหลวงพ่อจุนหลังหลวงพ่อสว่างปีสองพันห้าร้อยสิบนะครับ เหรียญหลวงพ่อจุนหลังหลวงพ่อสว่างปีสองพันห้าร้อยสิบนะครับ สภาพสวยนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับ เป็น พ่อท่านคล้ายนะครับรูปหล่อนะครับ รูปหล่อโบราณนะครับพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ เนื้อทองผสมนะครับหมายเลขสิบสองนะครับ หมายเลขสิบสามเป็นพระปิดตานะครับ ปิดตาเนื้อโลหะเก่านะครับเป็นเนื้อทองผสมเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ปิดตาเนื้อโลหะเก่านะครับหมายเลขสิบสามนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดนะครับหมายเลขสิบสี่นะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับหมายเลขสิบสี่นะครับ สิบห้านะครับเป็นเหรียญครูบาบุญชุ่มนะครับ ผิวหิ่งๆเลยครับเหรียญ ครูบาบุญชุ่มนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็นขุสะหลวงปู่เผือกนะครับ ขุสะหลวงปู่เผือกเนื้อผงนะครับหมายเลขสิบหกนะครับ สิบเจ็ดนะครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเชื้อนะครับ หลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญชัยนาทนะครับนี่ครับ วัดใหม่บำเพ็ญบุญครับชัยนาทนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญชัยนาทนะครับ สิบแปดนะครับ เป็นซุ้มกอนะครับหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมันดันนะครับ ซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมันดันนะครับหมายเลขสิบแปดนะครับ อันนี้สิบเก้านะครับเป็นพระลีลานะครับ เป็นพระลีลาเนื้อดินนะครับมีแร่ดอกมะขามเต็มเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับด้านหลังก็มีนะครับแร่ดอกมะขามนะครับแดงๆนะครับ ยี่สิบนะครับเป็นพระหูยานนะครับสภาพใช้นะครับ พระหูยานสภาพใช้นะครับหมายเลขยี่สิบนะครับเนื้อตะกั่วนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระปิดตานะครับ ปิดตาคล้ายยันยุ่งนะครับเนี่ย เป็นเนื้อโลหะนะครับมีแต่งตะไบมีรอยตัดช่อนะครับนะครับ ด้านล่างนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับสวยนะครับ ยี่สิบสองนะครับเป็นเสือนะครับเสือแกะนะครับ เสือแกะเก่านะเป็นเขี้ยวนะครับเขี้ยวแกะนะครับ แกะเป็นรูปเสือนะครับ มีจานนะครับ ยี่สิบสามครับเป็น หนังเสือนะครับ นี่นะครับหนังเสือแล้วก็จานมือนะครับ นี่ครับ หนังเสือนะครับมีจานนะครับ หมายเลขยี่สิบสี่นะครับเป็น พระผงรูปเหมือนนะครับหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับ ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบห้านะครับ เป็นพระคงนะครับเนื้อออกแดงๆนะครับเก่านะครับสวยคมนะครับ หมายเลขยี่สิบหกนะครับเป็น รูปเหมือนหลวงพ่อโตครับ พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อโตนะครับวัดเขากระโดนนะครับ ยี่สิบเจ็ดครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นเสมาหลวงปู่ทิมเนื้อตะกั่วครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็นหลวงปู่ทิมเหมือนกันครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ วัดละหารไร่นะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อมานะครับ หลวงพ่อมาวัดป่ามะม่วงนะครับเนี่ยครับ เป็นหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะครับ สภาพสวยนะครับไม่ได้ใช้นะครับเนี่ยรอยตัดช่อด้านล่างนะครับ สามสิบนะครับเป็นเหรียญนั่งพานรุ่นอายุยืนหลวงพ่อคูณนะครับ นั่งพานนะครับสวยเดิมเลยนะครับ คมชัดเลยนะครับ นี่ครับมีหมายเลขนะครับมีโค้ดนะครับ ต่อโค้ดแล้วก็มีหมายเลขนะครับนั่งพานหลวงพ่อคูณครับ สามสิบเอ็ดนะครับเป็น ราหูนะครับกลาแกะนะครับยาท่านสวนนะครับวัดนาอุดมนะครับ จังหวัดอุบลนะครับนี่นะครับด้านหลังมีจานนะครับ ราหูกะลาแกะนะครับ ยาท่านสวนนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับ นี่ครับสามสิบสองนะครับเป็น ราหูอมจันทร์นะครับ สาธุใหญ่จันเพ็งวัดผานมนะครับ เป็นพระประเทศลาวนะครับสปปลาวนะครับสองสี่เก้าแปดนะครับประวัตินะครับ นี่ครับจานเต็มนะครับเป็นกะลาแกะเก่าเลยนะครับ นี่ครับรายละเอียดสวยคมชัดนะครับ เป็นพระทางฝั่งลาวนะครับ เจ็ดร้อยบาทเหมือนกันนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ช่องทางในการติดต่อศูนย์แปดสี่เก้าศูนย์สามเจ็ดหกเจ็ดหกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆรับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามหน่อยครับ สำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ